สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบิน สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำเวิร์กช็อปวิชาการตลาดเรื่องการโฆษณานะครับ กับผมบอยครับ เติ้ลครับ เพชรครับ พัดครับ คิมครับ และเอม ตากล้องตั้นนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เฮ้ยเพื่อนเพชรเป็นไรเนี่ยหน้าตาดูเศร้า
อ๋อ ก็ช่วงนี้ดิ เวลาเราวู้กับแฟนนะ มันรู้สึกฝืดๆขัดๆมันงึ่งงึ่งงักงักยังไม่รู้อ่ะ แล้วว่าของเราก็พอดีแล้วนะแค่สิบสามนิ้วเองอ่ะ เนี่ยอุตส่าห์ตั้งไปตัดตั้งครึ่งหนึ่งมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเราต้องทำไงดีวะ
ๆไม่ต้องกลัวเพื่อนทุกปัญหาจะหมดไปใช้นี่ เค วาย ไหลลื่นยิ่งกว่าไหลลงรูถ้าได้ใช้แล้วบอกเลยว่าลื่นไม่เป็น หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินห้างสรรพสินค้าและเซเว่นชั้นนำทั่วไปครับนี่คือลูกค้าของเราน้องใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ใช่แล้วนี่นี่